Jorobux Shop บริการฟาร์มเกมและเติมเกมใน map Roblox มีบริการให้เลือกฟาร์มหลากหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure Bee Swarm Simulator และ map อื่นๆอีกเพียบ สำหรับใครที่สนใจจะใช้บริการ อย่าลืมใส่โค้ด Beauty จะได้รับส่วนลด 5% สูงสุด 100 บาทเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ map Anime Vanguards เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครเหมือนเดิมนะครับ โดยคิวของคลิปนี้นะก็จะเป็นนี่ Aizen ออร่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น 3 part เนาะ part แรกผมก็จะบอกวิธีการหา ว่าได้มายังไงวิธีการ EVO เบื้องต้นนะครับ หาของ EVO จากไหนอะไรอย่างนี้ part 2ผมก็จะพาไปรีวิวนะครับ ดู skill มันดู passive ว่ามันทำอะไรได้บ้างท่าโจมตีมีอะไรบ้าง เจาะลึกรายละเอียดตัวละครของมันนะครับ แต่ข้อมูลอ่ะอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% นะครับ เพราะเป็นการทำความเข้าใจของตัวผมเอง ถ้าผิดพลาดตรงไหนผู้รู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับ เพื่อที่จะ แบ่งปันข้อมูลที่ถูกต้องให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Anime Vanguards นะครับ ส่วน part ที่ 3 ผมก็จะไปรีวิวการใช้งานจริงนะครับ ว่าตัวละครมันเก่งหรือเปล่า ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเนาะ ขั้นแรกนะครับ วิธีการได้รับตัวละคร Aizen นะครับ ก็สามารถหาได้จากตู้ตรงนี้นะ ผมแนะนำว่าก็รอมากลางตู้จะดีกว่า อย่าใจร้อนหาเลยนะครับ รอมันเข้ากลางตู้จริงๆ จะได้ช่วยประหยัดเพชรได้ นี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะ อีสานนะ <laughs> มันชื่ออีสานวะพอได้มามันจะเป็นตัวละคร mythic นะครับ สามารถเอาไปอัปเกรด ซึ่งผมน่าจะแคปรูปตอน EVO ไปอยู่ผมจะขึ้นให้นะครับ ใช้ของประมาณนี้ พอตอนสุ่มได้ปุ๊บมันก็จะมีเจ้าเก้าอี้ติดเข้ามาในตัวเลยนะครับ จะเป็นเก้าอี้ตัวนี้ ส่วนเงื่อนไขในการที่จะเอาเก้าอี้เนี่ยไป ทำการ EVO กับ Aizen ได้นะครับ ก็ทำการสังเวยตัวละครจากแผ่นนี้นะครับ นี่เห็นไหมสังเวยตัวละครจากบีดนะครับ3ตัวนะครับ เพื่อที่จะ EVO Aizen นะครับ ถ้าไม่สังเวยอ่ะ เรามี item แต่ว่าก็มันจะ EVO ไม่ได้นะ แต่ถ้าใครทำวันแรกเหมือนผมอ่ะ มันจะ bug มันไม่ต้องสังเวย3ตัวมันก็ EVO ได้ ผมโชคดีมากเลยทำตอน bug ก็คือ สบายประหยัดของได้เยอะเลย ส่วนใครเพชรไม่พออยากหาตัว Aizen อะไรเงี้ยก็แนะนำเล่น Infinity นะครับ ส่วนตัวผม มองว่ามันคุ้มสุดละ ได้ทั้งเพชรได้ทั้งอาหารมา ให้ EXP ตัวละครอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการได้รับตัวละครเดี๋ยวไปต่อกัน part 2เลยนะครับ ไปรีวิวตัวละครกัน โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่กันในโหมด sandbox กันเป็นที่เรียบร้อย ก่อนอื่นผมก็จะให้ดูโมเดลก่อนนะครับ ประมาณนี้ เท่เนาะ ออร่าโคตรสวยนะครับ ก่อนหน้านี้อ่ะมันแก้ไขมาแล้วนะ ก่อนหน้านี้ออร่ามันจะไม่ได้ใช่แบบนี้ มันจะไม่ค่อยสวย มันจะพุ่งๆแบบจางๆ อันนี้มันทำใหม่ สวยมากเลยผมชอบมังกรเนี่ยก็รู้สึกว่าสีจะเข้มขึ้นด้วย จากตอนแรกคือมันจะจางๆ เห็นยาก โอเคครับ มาดูรายละเอียดการเป็นตัวละครอันเบานะครับ จะได้เปอร์เซ็นต์การติดคี 5% ค่าวางอยู่ที่ 3,000 นะครับ ค่อนข้างแพงอยู่ การอัปเกรดทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 14 ขั้นนะครับ ก็จะมีท่าโจมตีทั้งหมด 4 ท่านะครับ อีกท่าหนึ่งจะเป็น skill กด Double 81 วางได้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตรงนี้ ค่าอัปเกรดจนตันนะครับ 1 ตัวก็จะอยู่ที่ 133,550 ครับโหเป็นตัวที่ค่อนข้างแพงนะครับ รวมกับค่าวางก็จะบวกไปอีก 3,000 ใช้ตังค่อนข้างเยอะเลยในการอัพเต็ม 1 ตัว โอเค ต่อไปมาดูกันที่ passive แรกนะครับ มา ออร่านะครับ ย้ำนะครับ passive นี้ก็คือมันเป็นความเข้าใจของผมนะครับ โอเค passive แรกนะครับออร่าก็จะทำการต้านสถานะทั้งหมดเลยนะครับ การ stun การ debuff ต่างๆ นานา แค่นี้ก็เก่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับทุกๆ ครั้งที่ Enemy นะครับ หรือว่าศัตรูเดินเข้ามาในระยะวง 40% ของ Aizen นะครับ Aizen เนี่ยก็จะทำการสร้าง damage ต่อเนื่องทุกๆ วินาทีนะครับ สเกลพลังเนี่ยจะเริ่มแต่ 1%ถึง 80%ของ base damage พลังโจมตีของ Aizen นะครับ สรุปให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือยิ่งเข้าใกล้ Aizen ยิ่งโดน damage แรงนั่นเอง แค่นี้เลยครับ แล้วมันจะทำ damage คล้ายๆกับเจ้าตัวนี้ครับ ตัวซะมันชื่ออะไรนะ เจ้าตัวซากุระนะครับ นี่มันจะทำแบบ damage ต่อวิเหมือนตัวนี้เลย ถ้าคนที่เคยเล่นซากุระน่าจะเข้าใจเนาะ จะเห็นสังเกตได้ว่ามันจะมีเห็นไหมวงเหมือนทรายๆครับ ผมไม่แน่ใจในเรื่องมันเป็นอะไรนะ เพราะผมไม่ได้ดูมันเหมือนทรายเหมือนพายุเหมือนหินอะไรเนี่ย สมมติผมเป็นมอนใช่ไหมผมเดินมาปุ๊บเข้าใกล้ระยะมันปุ๊บเนี่ย ผมก็จะโดน damage ต่อเนื่องละทุกๆวินาทีดูที่ passive ที่2นะครับ Complete Hypnosis ทุกๆครั้งนะครับที่สต็อกบ้านนะครับทำการลดเนี่ยศัตรูนะครับจะทำการเดินถอยหลัง 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ลด cooldown การโจมตีให้ไวขึ้นนะครับ 5% ต่อ 1 สต็อกที่เสียไป แสดงว่ามันจะลดได้สูงสุด 10% ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรบ้างที่มันสามารถลดเลือดบ้านได้ แล้วก็วิธีไหนบ้างนะครับ ที่ผมรู้ก็คือก็หนึ่งเลยมอนชนบ้าน 2 ก็คือใช้ซากุระใช้ passive skill กดมันอะในการลดเลือดบ้านนะครับ สต็อกนี่ก็คือเลือดนะครับ นี่เห็นไหมแถบเขียวด้านบน มันจะลดได้ 2 ครั้งนะครับ ต่ำกว่า 1 ไม่ได้ถือว่าเข้าใจง่ายอยู่ passive นี้ โอเค ส่วน passive ที่ 3 นะครับ จะทำการ unlock ตอนอัปเกรดที่ 14 นะ ก็คือขั้นสุดท้าย มีชื่อว่า Double Mastery นะครับ จะได้เป็น skill นี้มานะครับ เป็น skill กด พอกดปุ๊บเนี่ย มันจะสร้างกำแพงขึ้นมานะ มันเป็นกำแพงที่สามารถกั้นมอนได้นะ มันจะไม่ใช่ stun นะทุกคน มันจะทำการสร้างกำแพงขึ้นมานะครับทำให้มอนเนี่ยไม่สามารถเดินผ่านกำแพงนั้นได้ มันจะเดินผ่านไม่ได้ มันจะ stack กันอยู่ตรงกำแพงนั้นเลยนะครับและหากเวลามอนเดินชนกำแพงนะครับ หรือว่าหยุดด้วย skill เนี่ย มันก็จะทำการบวก passive ไอ้ passive ที่มันทำ damage ต่อเนื่องของวงมันเนี่ย เพิ่มขึ้น 2%นะครับ ขึ้นอยู่กับความยาวของpassive มัน แต่หลักๆเวลาที่ผมเอาไปเล่นผมใช้งานจริงก็คือเอามากั้นมอนนะครับ ไม่ได้สนใจอะไร คือมันกั้นมอนมันก็เก่งแล้วมาทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิว skill กัน เดี๋ยวผมเพิ่มจำนวนโล่มอนก่อนนะครับ เป็น 6 โล่นะ เหมือนเดิม ผมจะทำการตั้งตรงนี้เลย ตี 7 วินาทีนะครับ ค่อนข้างนานอยู่ แต่เดี๋ยวจะให้ดู passive เวลามอนเดินมาใกล้ๆ นี่นะครับ เวลาถ้าหากมอนไม่ได้อยู่ใน 40% ของวงเนี่ย มันก็ยังไม่สร้าง damage ต่อเนื่องนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาวางก็วาง ผมว่าวางชิดขอบไปเลย อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะ เวลามันเดินผ่านไอ้ไฟเนี่ย เห็นไหม มันจะสร้าง damage ต่อเนื่องขึ้นมานะ Aizen ยังไม่ได้โจมตีนะครับ เนี่ย เห็นไหม ผมไม่รู้ว่าผมอ่ะหลอดเลือดมอนมัน bug หรือเปล่านะ แต่เท่าที่เห็นอ่ะ คือมันไม่ได้ทำการลดโล่ต่อเนื่องนะครับ เห็นไหม โล่มันก็เท่าเดิม หลอดเลือดก็ไม่ลด แต่ damage ขึ้น แต่ถ้าให้ผมคิดผมว่ามันน่าจะ แต่ถ้าให้ผมคิดผมว่ามันไม่น่าเจาะนะ เพราะว่าใน passive มันไม่ได้บอกไว้เหมือนซากุระ ของซากุระจะบอกชัดเจนเลยว่า ไม่สนใจโล่ ทำ damage เข้าไปเลย นี่นะครับ มันจะบอก ignoring enemy shield เห็นไหม มาดูกันที่อัปเกรดต่อไปนะครับ เป็นดาโบ 90 ดูซิว่ารูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนหรือเปล่า จะเปลี่ยนเป็น circle กว้างๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เสกเสาขึ้นมา เป็นท่าในเมะอันนี้ท่านี้ดังผมเคยเห็นอยู่ ตีค่อนข้างเร็วเลยนะครับ วงค่อนข้างกว้าง สวยนะครับ ผมชอบมากเอฟเฟกต์ตัว Aizen โอเคไปกันต่อท่าต่อไปนะครับ อัพเรื่อยๆ เป็นท่านี้เลชิแอสซาผมอ่านถูกใช่ไหมปึ๊บ ไหนดูซิ เป็นการตีกลวยนะครับ ออกไปก็น่าจะประมาณเศษ1/3ของวงการโจมตีจะเรียกมังกรขึ้นมานะ เอ้ยผมให้ลืมดูท่าเมื่อกี้มันตีกี่ฮิต เดี๋ยวให้ดูใหม่ น่าจะประมาณ2ฮิตนะครับ เท่าที่ดูจาก damage ตีท่ากลวยนะครับ ทุกคน อ๋อ จะเป็นการเรียกมังกรออกมาไหนดูเอฟเฟกต์สิวิสวยอยู่ มังกรม่วงผมชอบไหนดูซิตีกี่ฮิต น่าจะฮิตเดียวนะครับ โล4นะ เห็นไหมโล4เหลือ3ไอ้ด้านหน้าสุดโล4ตรงนี้ เดี๋ยวดู เห็นไหม ตีฮิตเดียว ดูกันท่าต่อไปนะครับ เป็น double 99 กลับมาตี full อีกครั้งนึงนะครับ damage ค่อนข้างเริ่มที่จะแรง อัปเกรดแพงก็เช่นกัน และทุกๆครั้งเวลาอัปเกรดวงไอ้ passive อะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ มันน่าจะคำนวณ 40% ของวงทั้งหมดมันอะแอนิเมชันก็เหมือนจะก้มพื้นไปทุบดินเมื่อกี้ ดึม ประมาณนี้ รูปแบบการโจมตีก็จะหมดแค่นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill กด มาดูกันนะครับ ทุกคนว่ามันทำอะไรได้ วิธีการใช้นะครับ ก็กดไปที่ skill แล้วก็เห็นไหมมันจะมี cursor ให้เลือกเล็งว่า เราจะเสกกำแพงตรงไหน ถ้ากดมันจะมีเอฟเฟกต์ไหมปึ๊บ โอเค มี งั้นผมจะให้ดูอย่างนี้ก่อน เห็นไหมครับ มันจะมีกำแพงสีฟ้าเข้ามากั้นนะครับ มันจะไม่ใช่ stun นะทุกคน มันจะมาขวางทางเดินมอนนะ แล้วอยู่ค่อนข้างนานมาก มอนมันก็จะ stack อยู่อย่างนี้เลย มันจะยืนซ้อนกันเรื่อยๆเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับทุกคน โอเค ต่อไปผมจะไปรีวิว passive อันนี้นะครับ cooldown skill กดก็ 120 วินะครับ ลืม อ๋อ ก็คือผมเล่นในโหมด sandbox skill ซากุระมันไม่สามารถลดเลือดบ้านได้ในโหมด sandbox นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะไปใช้ให้ดูในตอนรีวิวจริง การรีวิวตัวละครก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมใช้งานจริงกันเลย โอเคนะครับ ผมก็จะมาอยู่กันในโหมด Story Nightmare นะ ผมจะเริ่มเล่นมุมนี้เลยแล้วกัน ข้อเสียอย่างแรกที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือ เล่นต้นเกมยากนะครับสำหรับสายปั๊มตังต้นเกมเหมือนผมเนี่ยกว่าจะวางได้ก็ wave 5 wave 6เลยนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานานมาก เพราะว่าค่าพื้นฐานในการวางมันอะค่อนข้างเยอะทั้ง2ตัวเลย combo นี้อาจจะเป็น combo หลังบ้านที่แท้ true ผมเริ่มตั้งตรงนี้เลยครับ แล้วก็จะทำการตั้งให้มันชนขอบเส้นทางเดินเลย จะได้สร้าง damage ก็จะได้เห็นนะครับว่าเคลียร์มอนไทเคลียร์มอนโลอะไรอย่างเงี้ยดีหรือเปล่า เผื่อสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นแต่อวย Aizen อย่างเงี้ย จะได้ดูเป็นแนวทางว่ามันคุ้มที่จะเอามาปั้นเล่นช่วงต้นเกมหรือเปล่า นี่นะครับเวลามอนเดินเข้ามาเหยียบไอ้ขาวๆนี่มันก็จะสร้าง damage ถือว่าเคลียร์มอนค่อนข้างง่ายอยู่ แต่ถ้าเทียบกับตัวที่เคยรีวิวมาทั้ง2ตัวนะ ทั้งจูฮาบัตกับปู่ยามะใช่ไหมผมว่า2ตัวก่อนหน้ามีภาษีดีกว่านะ เรื่องการเคลียร์มอนผมว่า2ตัวนั้นน่าจะยังเก่งกว่านะ อันนี้คือความเห็นของผมนะ อาจจะเล่นไม่เก่งเองด้วยอะไรเงี้ย มันหลายปัจจัย อัพขั้นตี full เรียบร้อยครับ เคลียร์ได้นะครับ พอหลังๆอ่ะ อัพไปหลังๆวง passive เราใหญ่มันก็จะเคลียร์ง่ายขึ้นนะครับ เล่นง่ายขึ้น อันนี้ wave สุดท้ายแล้วด้วย ขาดตังในการอัพขั้นสุดท้ายอยู่นะครับ มาแล้ว ปึ๊บ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตั้งซากุระเลื่อนรถบ้านโอเค ผมจะทำการใช้ซากุระเลยนะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ มอนมันจะทำการเดินกลับบ้านเลยนะครับ เห็นไหม5 วินาที แล้วก็สังเกตได้ว่าทุกตัวก็จะได้ลด cooldown มาด้วยนะครับ เมื่อกี้ ถ้าผมกดซ้ำดูซิ มันใจนี้แล้วป่ะ ปั๊บ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เลือดบ้านลดครับ มันก็จะผ่านเงื่อนไข passive มัน แค่นั้นเลย 5 วิสำหรับผมก็คิดว่าค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะช่วยในสถานการณ์บางสถานการณ์ได้บ้าง เอาไว้ย้อนบอสอะไรเงี้ย ผมว่า ก็ใช้ได้อะโอเคประมาณนี้สรุปคร่าวๆนะครับ ตามความรู้สึกผมที่ได้ลองเนี่ย ผมคิดว่ายังไม่ค่อยสไตล์ผมเท่าไหร่ เพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นหน้าบ้าน ใครที่ชอบเล่นหน้าบ้านเหมือนผมเนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ถ้าได้อัพตัน ผมบอกเลยว่าเก่งมากครับ เก่ง แต่กว่าจะอัพตันนะครับ เล่น story อะไรอย่างเงี้ย มันใช้ค่าอัพตันค่อนข้างแพงมาก เผลอๆอาจจะไม่ทัน wave บอสสุดท้ายก็ได้ ถ้าเล่นพวก 15 ด่านอะผมว่าถึงอัพตันได้มันก็อัพตันได้แค่ตัวเดียว แต่เรื่อง damage ผมว่ามันโอเคมากเลย แต่เก่งไหมผมว่ามันเก่ง โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวละคร Aizen เป็นยังไงกันบ้าง ใครที่ชอบ Aizen ก็ลองไปปั้นเล่นกันดูนะครับ เพราะว่าสไตล์การเล่นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คนอื่นอาจจะปั้นไปแล้วถูกใจวิธีการเล่นของมัน เทคนิคการเล่นของมัน พอชอบปุ๊บมันก็จะเล่นสนุก ก็ลองปั้นมาก่อนได้ หรือว่าใครมีงบจำกัดก็ดูคลิปผมเพื่อเป็น วิทยาทานชั่งใจว่าจะปั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เวลาผมลงคลิป มาเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ